สบายดี มาพบกันมื้อนี้เป็นบรรยากาศตอนแลงๆบรรยากาศค่อนข้างจะตะเว็นสิตกแหละก็ได้อ่าจับกล้องมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่าตอนนี้ข้อยมาอ่าเที่ยวหรือว่ามาหลิ้นสวนแห่งหนึ่งเนาะอยู่นี่แหละแถวปากซ่องเรานี่แหละทางหลังข้อยทุกคนเห็นนี่แม่นต้นมะเงาะนี่ทุกคน แต่ช่วงนี้มันบ่ทันเป็นหมากเนาะเพราะว่าบ่แม่นฤดูกาลของมัน แล้วก็มีต้นอ่าเอิ้นหยังก่อนนี่อ่ามันหยังเกาะมะม่วงหยังเกาะ
มะม่วงหิมพานต์
เออมะม่วงหิมพานต์นี่เนาะคือทุกคนเห็นนี่เนาะเขาก็ปลูกหลาย ทั้งหมดนี่เป็นข้อยว่าประมาณ สองถึงสาม เฮกตาร์เนาะอย่างน้อยเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญของเพิ่นเนาะเพิ่นจะให้คำตอบเนาะสบายดี
โดยสบายดี
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อติ๊ก
ชื่อติ๊กเนาะโอเคอยากขอสัมภาษณ์หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสวนโดยเฉพาะมะเงาะนี่นะคือเฮามาเลาะมื้อนี้นะเป็นหยังเอ่อช่วงนี้แม่นบ่แม่นฤดูเป็นหมากบ่หรือจั่งใดเนาะ
มันก็พวมกำลังสิเป็น
โอ้ผมกำลังสิเป็นเอ่อที่ว่าเห็นคือว่าเป็นต้นต่ำๆคือเอิ้นมะเงาะหยังสายพันธุ์หยัง
บักเงาะสายพันธุ์ต่อ
มะเงาะต้อเนาะโอ้แสดงว่าต้นมันนี่ประมาณจักปีนี่คือเราเห็นนี่นะ
นี่ประมาณสองสามปี
ประมาณ สองถึงสาม ปีเนาะ
พวกเราก็ปีหนึ่งสิตัดหญ้าง่าออกเทื่อหนึ่ง
โอ
เพราะว่ามัน้แก่
โอ้ซึ่งต้นหนึ่งนี่ประมาณได้บ่ว่าประมาณจักกิโลมันเป็นหมากนี่
โอ้ ตัววิโนได้อยู่ซาวปลายกิโล
ยี่สิบปลายกิโลเนาะโอ้
เพราะว่ามันสิเป็นสองงวด งวดหนึ่งนี่เพราะว่ามันสิเป็นแต่หัวปี
อืม โอ
งวดที่สอง้นี่มันสิเป็นอันนี้
งวด
หลังหลังปีมา
หลังปีซึ่งคือตอนนี้บ่มีหมากแล้วบัดนี้มันสิเริ่มเป็นหมากงวดนี่มันสิเป็นเดือนใดนี่นะ
โดยประมาณเดือนหกนี่แหละ
โอ้ช่วงยามฝนเนาะ
โดย
แล้วสังเกตเห็นอยู่ข้างลุ่มนี่บ่ค่อยมีหญ้าปานใดเอาเราย่างเลาะไปนำแล้วก็สัมภาษณ์ไปนำเนาะบ่ค่อยมีหญ้าปานนี้เฮ็ดจั่งใดเราตัดหญ้าบ่หรือว่าจั่งใดนี่
แบบว่ามันอันนี้ตัดหญ้าเอา
โอ
มันก็บ่ค่อยมีเพราะมันห่ม
้ มันห่มเนาะ
แม่น
โอ้บัดนี้คือมะเงาะนี่อยู่สวนเรานี่เนื้อที่ประมาณเท่าใดนี่สวนเฉพาะปลูกมะเงาะ
ประมาณสองสามเฮกตาร์
ประมาณ สองถึงสาม เฮกตาร์เนาะ
โดย
ประมาณจักต้นนี่กะได้บ่
อืม ประมาณได้อยู่ร้อยปลาย
ร้อยปลายกว่าต้นเนาะ
แม่น
โอ้แสดงว่าเก็บมื้อหนึ่งช่วงมันเป็นหมากนี่ก็ได้หลายกิโลเดะเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้เวลาเราขายเราจะเฮ็ดจั่งใดเราเอาไปขายเองหรือว่ามีแม่ค้ามารับ
มี มีแม่ค้ามารับขายส่ง
โอ้ขายส่งแม่ค้าเพิ่นก็จะมารับเอาอยู่นี่เลยเนาะ
แม่น
โอ้หลักๆเพิ่นจะเฮ็ดจั่งซั้นโอ้คือได้ยินว่านอกจากบักเงาะแล้วเพิ่นจะมีหมากไม้ชนิดอื่นหมากหยังเนาะ
เป็นบักมี่
โอ้หมากมี่เนาะ
หมากทุเรียน
หมากทุเรียนให้พาไปเบิ่งหมากมี่ได้บ่ไปเบิ่งเนาะอยาก
ไปได้ได้
โอเคเอาทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งหมากมี่นำเพิ่นเนาะเพิ่นสิพาไปเบิ่งอ่าผู้ใดอยากรู้ข้อมูลหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะเดี๋ยวสิตอบให้เนาะแล้วตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดอยู่เขตสวนหมากมี่แล้วทุกคนถือว่าหมากมันดกหลายเนาะถึงว่าเรามาฮอดนี่แม่นเขตสวนหมากมี่เนาะ
แม่น
แล้วหมากมี่นี่เราปลูกผสมผสานกับบักเงาะเลยเนาะแม่นบ่
แม่นเพราะ
โอ้
ถ้าปลูกทึบกันเลยมันสิบ่เป็น มันห่ม
อ๋อแล้วหมากมี่นี่สังเกตเห็นว่าแต่ละต้นนี่ก็มีหมากจนเบิดทุกต้นนี่มันมันเป็นตลอดบ่หรือว่ามันเป็นบางช่วงหมากมี่นี่
มันเป็นบางช่วง
โอ้แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงเป็นหมากเนาะ
แม่น
อันที่ว่าเราเห็นนี่แม่นบักมี่ประเภทใดหรือว่าชนิดใด
แบบว่าเป็นบักมี่ต่อ
เป็นบักมี่ต่อคือกันเนาะ
มันเป็นบักมี่ไทย
โอ้เฉพาะลอกต้นมันอยากค่อๆบ่บ่บ่สูงเนาะเป็นเตี้ยๆ
โดย
โอ้ ต้นหนึ่งนี่เป็นประมาณจักหมากเฮาเฮาเฮาเคย
โอ้ได้อยู่ประมาณสิบปลายหมาก
ประมาณสิบกว่าหมากเนาะบัดนี้รสชาติของมันออกเป็นจั่งใดเนาะคือบักมี่ตัวนี้
และเป็นกรอบ
กรอบเนาะ
แม่นนุ่ม
กรอบนอกนุ่มในเนาะหอมแม่นบ่
หวานแม่น
โอ้บัดนี้การขายนี่เฮาขายเป็นจั่งใดเป็นกิโลหรือว่าเป็นหน่วย
เป็นหน่วย
หน่วยเท่าใดนี่ประมาณคันว่าเราแก่แล้ว
ถ้าว่าหน่วยใหญ่คือจั่งซี้นี่ก็สามสิบหรือว่าซาวห้า
โอ้สามสิบหรือยี่สิบห้าเนาะโอ้ก็แพงเติบเลยเนาะแล้วคือคือหน่วยแบบนี้เฮาเฮารู้จั่งใดว่ามันสุกนี่มันเฮาตัดได้แล้วบ่นี่
อืมถ้ากะได้เพราะมันบวมอันนี้ตาลถ้ากะตีแห้ง
โอ้บ่ทันแก่คักเนาะ
แม่น
แล้วแบบใดแบบมีตัวอย่างให้เบิ่งบ่ตัวใดแบบใดที่ว่าอันนั้นได้โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะที่ว่ามันตัดได้มันแก่แล้วเพิ่นจะให้เบิ่งโอ้พี่ๆเนาะ
มี แบบนี้
อืมตัวนี้เนาะ
อืม
โอ้ตัวนี้ถือว่า
แก่
แก่แล้วอันนี้คือเห็นห้อยห้อยห้อยพันเป็นหยังเนาะ
ห้อยห้อยพันเบิ่งบ่มันแก่แล้วบ่หรือว่ามันสิสุกล่ะ
โอ้ถ้าเราจึงมั่นใจเราเอามีดพันเบิ่งได้เลย
แม่น แม่น
โอ้ก่อนเราสิตัดเนาะเพราะว่าให้ให้ความมั่นใจเนาะ
แม่น
โอ้คือต้นนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกันบ่พันธุ์
แม่นพันธุ์เดียวกันเบิด
พันธุ์เดียวกันเลยเนาะโอ้รวมๆแล้วจักต้นนี่กะได้บ่นี่
รวมๆแล้วได้ทั้งเบื้องนั้นเด้ก็ร้อยปลายคือกันหั้นแหละ
โอ้ก็อยากซ้ำๆกันกับบักเงาะพุ่นเด้เนาะ
แม่น เพราะเบื้องนั้นมันก็หลาย
เพิ่นมีพันธุ์อื่นแหน่บ่หมากทุเรียนหรือว่าเอิ้นหมากอันนั้นมีนี่หรือว่ามีแต่พันธุ์เดียว
มีแต่พันธุ์เดียวนี่แหละ
โอ้โอเคย่างไปเบิ่งต้นอื่นนี่เบิ่งซั้นน่ะอ่าทุกคนจะสังเกตเห็นต้นมันจะเป็นต้นต่ำๆเนาะเพราะว่าเป็นหมากทุเรียนเออหมากหมากมี่ต่อเพิ่นว่าโอ้ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่เนาะตัวนี้เนาะโอ้หลายๆตัวเหลือบเด้นี่แต่เพิ่นเพิ่นขายเป็นหน่วยเด้อเนาะ
เพราะพันธุ์ ได้ โดย
หน่วยเท่าใดเท่าใดเนาะโอ้พู้นทุกคนเดียวเบิ่งเนาะสุดสายหูสายตานี่แม่นบักหมี่บ่นี่เนาะอ๋อคักๆเนาะนอกจากนั้นจะมีหมากทุเรียนบ่
แม่น
โอ้แต่ว่าหมากทุเรียนบ่หลายปานใดเนาะ
แม่นกำลังปลูก
อ๋อกำลังปลูกเนาะแล้วนี่คือนี่เราบ่ได้ตัดหญ้าบ่คือว่าหญ้าเต็มๆแถวนี้
บ่ปลูกมันปลูกมันสลับ
โอ้เพิ่นปลูกมันต้นสลับเนาะ
แม่น
เพิ่นใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์เด้สับวางหมากมี่เพิ่นโอ้ทุกคนเนาะก็เป็นตาสะออนเนาะหลายเนาะมันจะมีหลายประเภทหลายชนิดแต่ว่าหลักๆเพิ่นปลูกแม่นหมากเงาะกับหมากมี่เนาะหลักๆเนาะแล้วมีหมากทุเรียนเสริมนำโอเคก็ซั้นเดี๋ยวส่งท้ายบัดนี้ปิดท้ายเนาะเชื่อแน่ว่าหลายคนก็อยากรู้เนาะเพราะว่าเรามีสวนหลายเฮกตาร์แล้วก็มีหมากไม้หลายชนิดปนกันเนาะซึ่งมาเว้าเรื่องรายได้เด้รายรับรายได้แต่ต่อปีนี่เฉลี่ยแล้วประมาณได้จักล้านเนาะต่อปี
บ่จักคือกัน
อ้าวคือคือบ่รู้เป็นหยัง
เพราะบ่แม่นสวนข้อย
อ้าวโอ้ ปิดคลิปทุกคนถามไปถามมาบ่แม่นสวนเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องกันแม่นเนาะแล้วเพิ่นก็พามาเลาะเบิ่งซื่อๆเพิ่นก็ได้รู้ข้อมูลเนาะแต่เพิ่นก็บ่รู้ได้ได้หลายปานใดโอเคเอาเป็นว่าคลิปหน้าเนาะถ้าได้สัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นเดี๋ยวจะเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเอ่อสัมภาษณ์เพิ่นเกี่ยวกับแต่ข้อยเชื่อว่าได้หลายอาจจะได้หลายแน่นอนเนาะไปคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ปิดคลิป